แล้วคนอื่นอ่ะกุ๊บกิ๊บอะไรอ่ะไม่ต้องมั้ง ทุกคน หลุดหมด เอาใหม่นะเอาใหม่นะ พี่หอมฉันกลับมาแล้ว ขอโทษทุกคน
ค้างใช่ไหม
ใช่เน็ตหลุดเน็ตหลุดตอน follow ก่อนนะคะ หนูมีดีอาดิงค่ะเดี๋ยวนะคะ
แต่พี่มาตุ
follow มาแล้ว มาตุ้มหลุดไปแล้วมาตุ้มต้องอัดรายการเมื่อกี้เขาแบบแวะเข้ามาแจมแจม
ใช่
โอเค
แม่ไม่น่ารัก
อ่ะโอเค
แม่ไม่น่ารักเลย
เครื่องกูใช่ไหมเครื่องฉันใช่ไหม
เครื่องแม่ค่ะแล้วเมื่อกี้เป็น
โอเค
เมื่อกี้คือเป็นซีนกำลังซึ้งเลยอะเพราะว่าแบบพี่ตุ๊กกำลังพูดความในใจถึงน้องพอดีอะแล้วก็ทุกคนหายหมดเลยอะ
ตูมกูขอโทษ อ่ะใครมีน้ำพี่อาดิ้งคะ ส่งคำขอมาแล้วอ่ะ
แม่ งั้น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 เอางี้ไหมเอางี้ไหมเราอะเราอะตั้งโจทย์แบบเป็น
ฮะ
topic อะให้ข้างล่างตอบคำถามอะไรสักอย่างแล้วก็ใครตอบถูกใจแม่ก็เลือกคนนั้นขึ้นมาได้แบบ มาแข่งความครีเอทีฟกัน
ก็ก็กูเลือกไม่ได้ไงกูกดไม่เป็นไง
กดที่ชื่อครับ
ประเด็น
มันจะขึ้นว่า ถ่ายทอดสด กับคนคน
กดที่ชื่อเหรอ
ใช่กดที่ชื่อแม่แล้วมันก็จะขึ้นว่าแบบ ถ่ายทอดสดด้วยอะไรอย่างเงี้ย นี่มาแล้ว
อ่ะ คุณ มีน้ำดีอดีไหม
มีค่ะ มีเป็นแพ็คเลย
อุ๊ย
อยู่กับพรีเซนเตอร์ด้วย
เลิศ
อยู่กับพรีเซนเตอร์ด้วย
โอ้ เอารางวัลไปเลยไม่ต้องเล่นเกม
ได้ไหม
เฮ้ยเธอ
ชอบมาก
แต่จะบอกว่ามันหลุดก็ดีนะพอกลับมายอดวิวเยอะกว่าเดิมด้วย
ฝากฝาก
ชื่ออะไรคะ
ชื่อกิฟต์ค่ะ ฝากเพื่อนๆที่ดูไลฟ์เนี่ยอัดหน้าจอเผื่อด้วยนะคะ
ขออ่านหน้าจอเผื่อเออเดี๋ยวฉันจะทิ้งไลฟ์ไว้ให้อุ้ยแล้วเมื่อกี้มันมันไลฟ์หายไปยังวะ
ได้ save ไหมครับ
น่า ได้เสร็จ
ไม่ได้ save เพราะว่ามัน
พี่หอม
ไม่ได้ save ก็ไม่
ก็มึงค้างอ่ะ
สิ่งที่พี่หอมใช้อยู่เรียกว่าโทรศัพท์อันนี้ทราบใช่ไหม
มึงแล้วกูสัญญากับเตยเอาไว้เมื่อกี้เนี้ยว่าจะเก็บคลิปให้เขาว่าทำไงดีอ่ะ
ใช่น้ำตาจะไหลอ่ะเอาเอาคุณกิฟต์ก่อนดีกว่าถามก่อน
ค่ะ
กิฟ
ค่ะ
ทำอาชีพอะไรอยู่
เรียนอยู่บางมดค่ะ
อ้าว
หรอ
ที่เดียวกัน
ทำไมถึงชอบน้องกราฟ
รุ่นน้องปะเนี่ย
มา
ครับ
อยู่ปีสี่ค่ะ เรียนคณะวิทย์
คณะอะไรนะครับ
วิทย์
วิทยาศาสตร์ค่ะ เรียนจุลค่ะ
อ๋อ ช็อป
อ๋อ
นะครับ
ฟาโลก็เรียนบางมดนี่
ใช่ใช่ใช่ช็อปม่วง
ของของบางมดเป็นโรงพยาบาลค่ะทำเรื่องต่าง ถามคุณกิฟต์ก่อนคุณกิฟต์คุณกิฟต์จ๋า คุณกิฟต์ให้อยู่
ค่ะ
เทพแบบเนี้ย บ้างไหมคะ
เหมือนเสียงพี่พี่ฟาโลหายไหมคะ
เอาเหรอเอาเหรอเคยเคยเคยแบบไปตามกราฟเจอตัวจริงกราฟที่ไหนบ้างไหม
เครื่องมึงปะเนี่ย
เคยเจอที่มอครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็ไปตามอีเวนต์กับทุกอีเวนต์เลยค่ะ
โอ้
อืม
โห ถามกัฟดีกว่าว่าเคยจำน้องเขาได้หรือเปล่าแฟนคลับเยอะ
ที่ที่เคยมาขอ
เคยได้คุยกันบ้าง
รูปตอนที่ใส่ชุด
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
เขาจำได้
เขาจำได้
ที่ที่ไปกับแพลว
เลิศอ่ะ
ครับ
เออ จำพี่ได้ป่ะจำพี่ได้ป่ะกิฟ
จำได้ค่ะ เป็นเพื่อนซอไทยเลยค่ะ
อ๋อเป็น
นี่พี่พี่มะตูมฝากข้อความมาบอกว่ารักกลัฟนะขอตัวไปทำงานก่อนนะต้นหอมห้ามลวนลามน้องเด็ดขาด
<laughs>
อีตูแบบเหมือนมีบุญแต่แบบมีกรรมบังนะ
กำบัง
คุณกิฟต์ค่ะ
ค่ะ
ของรางวัลพิเศษจะได้ไปหรือไม่ได้ อยู่ที่กัฟจะถามคำถามคุณกิฟต์เชิญค่ะน้องกัฟ
ไหนๆก็เรียนมหาลัยเดียวกันแล้วครับ
โอ้ยเอาง่ายๆนะ
งั้นขอถามว่า อืม ชื่อ ภาควิชาชื่อคณะและภาควิชาที่ผมเรียนชื่อ
โอ้โหแป๊บหนึ่งนะ
โอ้ โอ้ยแป๊บนึงเขามี search จับเวลาค่ะ
อันเนี้ยจะได้ไม่ได้ขึ้นกับความเร็วอินเทอร์เน็ตแล้วนะคะ
นับหนึ่งถึงห้า หนึ่ง
เทคโนโลยีเพื่อการศึกษาการศึกษาอุตสาหกรรม
สอง
เฮ้ย
ถูกไหมคะคุณกัฟ
ยังไม่ใช่ครับผม
อ้าวสอง สา
วันวันนี้พี่ต้นหอมกินข้าวยังคะวันนี้พี่ต้นหอมกินข้าวยังคะ
ม
<laughs>
พี่เหรอเออพี่เพิ่งกินเมื่อกี้นี้เองแล้วพี่ก็เลยแบบว่ามาเนี่ยพี่ก็เลยลืมแต่งหน้าอุ๊ยกิ๊บหนึ่ง
ครูศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยีสาขาเทคโนโลยีการศึกษาและสื่อสารมวลชนค่ะ
เกือบถูกครับ
พี่ชื่อคณะถูกเหรอ
เกือบถูก
เกือบถูก หนึ่ง
เป็นครับมีในข้อ
ครูศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยีสาขาเทคโนโลยีการศึกษาและสื่อสารมวลชน
สอง
ยังไม่ใช่ครับ
การที่เราเปิดเน็ต
อันนั้น
อ้าว
พอแล้วนะ
มันเหมือนเป็นหลักสูตรครับตอนสุดท้าย
เอาแล้วเอาแล้ว
แล้ว
เอา
หนึ่ง
ภาควิชาครับ
กลับกินข้าวยังคะ
เอาภาควิชา สอง สาม สี่ ห้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนคุณกิฟค้างไปเลยอ่ะ
ค้างไปเลย
คุณกิฟก็คือหนีหนีค้าง
เพราะว่า กิฟ
มาค่ะ
โทษอินเทอร์เน็ตที่ใช้อยู่ หมดเวลาแล้วกิฟหมดเวลาแล้ว
กลับบ้านหน่อยนิดนึงได้ไหมเราพูดอะไรเลยไป กว่าเราจะมีบุญนะ
คณะถูกแล้วครับคณะรู้จัก การและเทคโนโลยีครับ แต่ภาคภาควิชาเกือบถูกครับตะกี้
ภาควิชาให้โอกาสอีกห้าวิ
ภาควิชาเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษา
ถูกต้องครับผม
โอ้
เออ
ขอบคุณค่ะ
นี่ แล้วแล้วมีคนอ่ะพิมพ์ให้ให้ด้วยนะเนี่ย
ใช่ครับมี
มันแบบคอมเมนต์มันแรนดอมไม่เหมือนกัน
เออ
อีกอีกอีกแป๊บนึงอ่ะ
อ่ะคุณกิฟกดกดไอจีคุณกิฟแล้วนะ
จะติดต่อจะติดเอ่อสายต่อคณบดีแล้วนะคะเพราะว่าพูดมาถึงทุกวิชาแล้วเมื่อสักครู่
ใช่แล้วก็คณะเนี่ยยาวมากยาวมากจริง
ใช่ครับคณะครุศาสตร์
จริงยากยาก
เทคโนโลยี และสื่อสารการศึกษาครับ
ส่วนส่วนใหญ่เราจะเรียกว่าหนุ่ม
โอ้ย
อี ซี ที ค่ะ
แต่จะเป็นตัวย่อ
เอาเรียกชื่อย่อนะโอเคกิฟกิฟติดต่อไปที่ ไอ จี ดี อาร์ Dink นะ
ได้ค่ะ
บอกชื่อที่อยู่เข้าไปนะบ๊ายบายกดออกให้พี่หน่อย
ได้ค่ะ อ้าวขอบอกอะไรกับกัฟด้วยได้ไหมคะ
ได้ครับ
อ่าได้นิดนึงนะเพราะเราตอบคำถามเกือบไม่ได้นะ
ได้ค่ะกัฟคะหมามารักกัฟมากเลยนะคะกัฟรักหมามาไหมคะ
รักมามาครับผม
<laughs> ขอบคุณค่ะ
เอ้ย ติด
รักมันนี้ใช่ไหม
เออแทน
มัน
บ๊ายบาย
ครับนึงนะครับ
บ๊ายบาย
กราฟกราฟ
กดออกให้หน่อย
รักอาม่าด้านบนด้วยไหมคะ
และอาม่าเหมือนกัน
อุ๊ย ทำมากฟาโรห์เป็นคนเลวนะคะ เออ
ขอบุญหน่อยค่ะ
เอาจริงๆป้าในฐานะ แค่น้อง
มา
คุณไปแล้วคุณไปแล้ว
เอเอโอ้โหคน request เยอะจังเลยอ่ะเดี๋ยวก่อนนะเลือกไม่ถูก
แม่จิ้ม
หลับตาจิ้มนะหลับตาจิ้มนะ
เอาเลย
วิบอกว่าหลับตาจิ้มแต่คนก็เห็นอยู่ว่ากูลืมตาจิ้ม ตอนไหนแล้วจับได้โป๊ะอะโป๊ะอะ
มาแล้วมาแล้ว สวัสดี
โอ้ยสวัสดีค่ะ
ดีค่ะเฮ้ยทำไม
โอ้ยตก
เก้าอี้เหมือนคุณคนแรกเลยอ่ะ
พี่หอมพี่หอมพี่ก็คิดมา
มีน้ำดีอาดีไหมคะ หลับตาจิ้มนะหลับตาจิ้มนะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อเหมียวค่ะ
ที่มี
คุณเหมียว ละครล่าสุดที่อุ๊ยคุณบอกว่าขอคุยบ้าง
ค่ะ
พี่
คุณเหมียวละครล่าสุดที่ติดตามกับเรื่องอะไรคะ
Tharntype ค่ะซีซั่นสอง
มันไง ภาคสองเหรอ
เจอพี่เต็ก
ได้ดูบทที่เป็นแบบรุ่นพี่กับแม้รุ่นพี่กับผู้หญิงที่สวยๆอ่ะ
ค่ะ <laughs> ได้ดูค่ะ
ใครเล่นอ่ะ
ให้ต่อไม่รู้จักค่ะ
พี่หอมไม่ใช่เหรอคะ
เอารางวัลไปเลยค่ะไม่ต้องไม่ต้องตอบคำถามค่ะ อยากพูดอะไรกับกัฟ
อย่าพูดอะไรเขาให้ตื่นเต้น เออรักษาสุขภาพนะคะ
อ่ะโอเค
คิดถึง
กัฟ ถามคำถามพี่เขาชื่ออะไรนะ พี่ชื่อเล่นชื่ออะไรนะขออีกทีนึงเหมียวเหมียวเนาะ
เหมียวค่ะ
อ่ะคุณเหมียวคุณเหมียวพี่กัฟถามคำถามพี่เหมียวหน่อยเร็ว
อ่างั้นเอาเกี่ยวกับ TharnType ซีซั่นสองแล้วกันครับ ถามว่า ชื่อจริงของพี่เต็งชื่อว่าอะไร
ฉันยังไม่รู้เลยกัฟ
ผมแอบเห็นป้ายชื่อของพี่เต็งในวันนั้นอยู่ครับ
อุ้ยน้องจำละเอียด
โอ้
กัฟแอบมองป้ายชื่อของพี่
พี่หอม
แล้วเราจะเห็นไหม
เฮ้ยมีคนรู้จริงเหรอ
ยากไปปะครับ
ยากมาก
ยาก ขนาดนี้เต็งยังไม่รู้เลย
โอเคงั้นงั้นงั้นเปลี่ยนงั้นเปลี่ยนก็ได้ครับเดี๋ยวผม เอาเป็น อืม ใคร รับบทเป็น หัวหน้าไอ ที่โรงพยาบาลครับผม
เดี๋ยวนะ เอ้ยพี่ตีอ่ะ ตีนะคะ
ครับ
ถูกเปล่า
ถูกต้องครับผม
โอเค
เย้
แต่
โอเคหลังจบละ
มีคนตอบตอบถูกอยู่นะครับชื่อเต็งครับ
เฮ้ยจริงเหรอเขาชื่ออะไรเอากัฟเฉลยดิกัฟเฉลยดิ
ใช่ เต็งทองครับ
เต็งทอง
เต็งทอง
มันมาจากคำว่าแม่ลองทายอ่ะให้แม่ลองไปเล่น
ใช่ครับ
เหมือนไม้เต็งเหรอ
ไม่รู้ครับผมเห็นที่ป้ายชื่อเขียนเต็ง
พี่พี่พี่หอมพี่กุ๊บกิ๊บอยากเมาส์ด้วยเนี่ยเอายังไงดี
อ่ะโอเคขอบคุณนะเหมียวเหมียวติดต่อเอาชื่อที่อยู่ไปที่น้ำดีอาร์ดิ้งนะคะ ไอ จี นะแล้วเราฟังตอนท้ายว่าของรางวัลพิเศษเป็นอะไรนะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ คุณเหมียวกดวางให้ของคุณค่ะ
ค่ะ
อ้าวไปแล้ว
โอเค เดี๋ยวนะกุ๊บกิ๊บยังอยู่ไหมเอ่ย
อยู่ค่ะยังอยู่ค่ะ เนี่ยพิมพ์มาล่าสุดบอกอยากเมาส์ด้วย
นางบอกนางมีน้ำดีอาร์ดิ้งว่ะ
เราด้วย
เอ้ย
พี่
ขอดูขอดูนะ
ค่ะ
พี่บี้พี่บี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
นี่ จอดรถอยู่หน้าบ้านเลยอ่ะถึงบ้านพอดี
กิ๊บ
ครับสวัสดีครับ
เออ
ครับ
ตั้งกล้องดูแต่หน้าผัวกิ๊บเลยไม่อยากดูหน้ากิ๊บ
ไม่แล้วแบบ กิฟก็แบบเพิ่งเคยแบบ request คนอื่นขอครั้งแรกเลยนี่ไม่เคยแบบ วันก่อนใช่ป่ะ LIVE กับพี่พี่ก้อยรัชวินใช่ป่ะเขาส่งมาหนูก็แบบลองดูเว้ยแต่ว่าอันนี้แบบเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกตื่นเต้นกราฟพี่ตื่นเต้นนี่กราฟพี่อุดหนุน กราฟพี่น่ารักไหม
โอ้ย
กินน้ำโชว์กราฟดีกว่า
กินน้ำโชว์กัน
กินเยอะๆครับ
โอ้ อากินน้ำโชว์ค่ะยกเว้นพาโล
หัวกินน้ำโชว์กราฟหน่อย
ต่อไปมีมะม่วงรัศมีแขกนะคะ
โชว์น้องหน่อยกินน้ำโชว์กราฟหน่อย
แล้วอ่ะ
นางมีเหมือนกัน
หัวหล่อจังเลย
ไข่บวยพี่แขไข่บวยพี่แขทำไมเล่นบ้างเห็นแฟนคลับเล่นอยากเล่นด้วย
ใช่เดี๋ยวพี่แขกนิดนึง แม่แม่งั้นเอางี้ category เดี๋ยวฟ้าจัด category ให้ให้พี่กิฟต์กับแบบ
เออ
กัน เป็นแบบชั่วกิฟต์กัน
เออ
เพราะงั้นน่ะ
กิบกับกิบกับ
ฟ้า เดี๋ยวก่อนฟ้าทำผมทรงเดียวกับกับทำไม
เอาจริงๆหนูรู้หนูจะเจอเขาหนูก็เลยใส่ฟิลเตอร์ให้หน้าเขาที่สุดแล้วก็ทำผมตรงนี้ด้วย
สงสารกัฟนะเนี่ย ทำผมทรงเดียวกับกัฟได้ยังไง
ก็คือเป็นของ
ไม่ได้นะ
ของของแท้แล้วก็ก๊อปเกรดดีนะคะ
ไม่ได้ไม่ได้นะ
พี่กิฟต์ รู้จักรู้จักเกม category ไหมคะ
อะไรนะ
เกมหมวดหมู่เกมหมวดหมู่
โอเคเกมหมวดหมู่
ที่สุดฟ้าพูด
ไม่เป็นไรอ่ะ
ตรงพูดชื่อผลไม้ที่มีสีแดงก็ผัดพูดคนละชื่อ
โอเค
เมื่อกี้พี่มะตูมมาแล้วพี่มะตูมแพ้ให้กราฟแล้วรอบนี้
อืม
ให้กราฟกับพี่กิฟต์นะคะแข่งกันในหมวดหมู่ของอวัยวะในร่างกาย
ไปแล้วกัฟ
โอ้
ส่งแง่ส่งงามพี่แบบกลัว
เอาสิเอาสิ
อะไรนะให้ให้ให้
ให้แข่ง
ให้พูดว่าอะไร
แต่ว่า
พี่ผัวพี่ช่วยได้ไหม
ได้ได้
ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ให้พูดอวัยวะสี
รวมหมวด
การที่สองหัว
แดงส่วนไหนสีแดงเหรอ
เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอ
เปล่าอวัยวะในร่างกาย
แต่ว่าสมมติว่าตอบนิ้วเท้าแล้วห้ามบอกนิ้วชี้นิ้วโป้งนิ้วอะไรนี้ไม่ได้นะนิ้วเท้าคือนิ้วเท้านิ้วมือคือนิ้วมือนะ
ข้างนอก นอกร่างกายได้ปะ
โอเคแม่
นิ้วโป้งเท้านิ้วชี้
กิฟต้องชนะอยู่แล้วดูหน้าตากิฟสิดูมีความรู้
ไม่ได้
ต้องโชว์ด้วยเหรอ
และต้องเป็น
โชว์ด้วยเหรอ
โชว์ด้วยเหรอ
อวัยวะที่ออกอากาศได้นะคะ
ต้อง
ไม่ต้อง
ต้อง
โชว์ด้วย
โชว์ค่ะแค่
โชว์
ว่าอะไร
เฉยแค่พูดเฉยๆไม่ต้องโชว์
แค่พูดอุ๊
อ๋อ
โอเค
ผัวก็อยากโชว์ไงพี่บีอยากโชว์กัน
คือถ้าโชว์จะได้ถอดกางเกงเลย
เดี๋ยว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 
ถ้าถ้าอยากโชว์หนูก็อยากดูค่ะ
อ่ะเริ่มยัง
เอาเริ่มที่ครับก่อน หนึ่งสองสามไป
สงสารกับเลยเสียเวลากับพี่หน่อยนะลูก
ผมครับ
ผม เอฟ
เออปาก
กับ
คิ้ว
แล้วเล่นกันสองคนเนี่ย
เอฟ
เอ้าเร็วสิพูด เร็ว
หนึ่ง
เป็นเป็น
อวัยวะ
สอง
พี่กิฟต์คนเดียวเลย
หัวนม
หัวนม
มือน้อง
จมูกครับ
ครับ
ตา
จมูก
สีแดงไม่ใช่เหรอ อ๋ออวัยวะอะไรก็ได้
แก้มครับ
แก้มแล้ว
แก้ม หนึ่ง
เร็ว
กระเพาะ
สอง
กระเพาะเร็ววะ
หูครับหู
เออ นิ้วค่ะนิ้ว
ครับ
คอครับ
คอ
ตูด
หนึ่ง
อีบี้
มันเริ่มลงไปเรื่อยๆแล้วค่ะมันเริ่มลงไปเรื่อยๆแล้วค่ะ
ฟันครับฟัน
ฟันเออ เออ เออนิ้วเท้า
หนึ่ง
ลิ้นครับ
ลิ้น เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องแลบลิ้นโชว์
หนึ่ง สอง
แล้ว
สาม
อีบี้
สี่
หมดเวลา
สองหัวด้วยมีสองหัวด้วย
ไม่ได้อ่ะคือแบบ
บังเอิญว่ารอบนี้เรา
คือไม่
จิตใจมันสกปรกมากมันมีแต่อะไรที่มันพูดไม่ได้หมดเลยเว้ย
คิดดีไม่ได้เลยเชียว
รอบนี้เราเพิ่มสร้างกติกา ว่าถ้าแพ้จะโดนลงโทษ
ว่า
โดยการเอาลิปสติกวาดหน้า
ทำอะไรแม่ เอ้าทำไมมาแรงตรงนี้อ่ะ เดี๋ยวทาลิปสติกก่อน
พกมาไหม
โอเควาดหน้าผัวเพราะผัวแพ้ได้ไหม เจอได้เจอได้
ได้อยากให้วาดรูปเป็นรูปแว่นตาแว่นตา
แว่นตาเหรอได้กราฟกับทำกับผัวพี่แรงเกินไปนะ
ผมครับ
พวกพี่ก็ดูกับตลอดนะกับทำกับผัวพี่แรงไป
ได้
กับไงหน้าขึ้นมา
เดี๋ยวก่อน
แว่นแว่นตา
ทำไม ทำไมต้องเป็นกลัว
ก็เป็นมึงอะมึงตอบผิดอะมา
อ้า
จะรู้
โอ้โห
โอ้
เดี๋ยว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 
มา
อันนั้น ว่า ลบ
ผมว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่แว่นก่อนใส่ขาแว่นก่อน ขาแว่น ขาแว่น
น่าเกลียด
มีมีมีแบบน้อง
สงสารบ้านก็ไม่ได้เข้า
เพลงเศร้าๆ ได้ปะโอเคยังพอใจไหมกัฟพี่ทำเพื่อกัฟแล้วนะ
โอเคแล้วครับ
โอเค
จะพักจะบ้านกลาง
thank you อ่ะ
กัฟกับน่ารักมากเลยพี่เป็นกำลังใจให้นะ
บ๊ายบาย
เออครับน่ารักครับหล่อมากเลยนะชอบ
ขอบคุณ ขอบคุณมากครับ
ชอบพี่ดี้
พี่ดิ
โอเค
พี่เป็น น้องนะ
เมื่อกี้ว่าอะไรลิ้น
อ่ะลิ้นโชว์ลิ้น น้องอยากเห็นลิ้น
โอ๊ย มึงรีบไปไป กดวางให้หน่อยค่ะขอบคุณค่ะ
กดวางยังไงอะ
กากบาทเนี้ย
เดี๋ยว
กด
กด
วางก่อนนะ
กากบาทค่ะ
กากบาทออกไปเลย
กัฟบ๊ายบาย
สวัสดีครับสวัสดีพี่ปุ๊ก
สู้ๆนะดีดีอะดิ้งดีอร่อยอร่อย
พี่ครับ
บ๊ายบาย
ขอบคุณมาก
อะไร
บ๊ายบายน้องหน่อยพ่อบ๊าย
กด
ครับ
บายน้องก่อน
ออก
บ๊ายบายลูกบ๊ายบายพี่หอมบ๊ายบายฟ้า
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะพี่กิฟต์สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย ค่ะสวัสดีค่ะ
กดออกกดกากบาทออกหมดอ่ะโอเค
ใจคืออยากให้บี้อ่ะ
อ่ะ
bye bye ด้วยลิ้นมากเลยเมื่อกี้แต่รู้สึกทำใจไม่ไหวแล้ว
เป็นคนลิ้นยาวเหมือนกันครับ
เป็นคนที่ลิ้นยาวมาก
อ่ะ โอเคหอมขอเป็นสายสุดท้ายแล้วกันสำหรับแฟนคลับนะคะ เดี๋ยวจะลองกดที่ชื่อใช่ไหมคะกดที่ชื่อ
ใช่แม่
เดี๋ยวนะคะกดที่ชื่อกดที่ชื่อ กดยังไงวะเนย กดค้างเหรอ
กดแม่แม่จิ้มไปชื่อปุ๊บมันจะมีขึ้นว่าแบบ
ทีเดียว
ให้แบบ ถ่ายทอดสดด้วยอ่ะ
อ๋อ เออเริ่มถ่ายทอดสดกับคนนี้ โอ้
ได้
โอเคโอเคโอเค คือคนนี้ต้องบอกว่าคนที่โชคดีมากนะคะเพราะว่าจังหวะที่หอมกดน้องเขาเลื่อนขึ้นมาพอดี ถือว่า
เออ
พระเจ้าส่งมาเลย
เลิศ แล้วเป็นคนที่ พี่หอมเพิ่งมารู้ด้วยว่าวิธีการกดทำยังไงในคนสุดท้ายพอดี งงคะ
โอ้ เฮ้ยคุณคือคุณโชคดีมากเลย
อุ้ยมืดมาก หาแสง
สวัสดีค่ะ
หนู
ได้ยินไหม สวัสดีค่ะ
ได้ยินแบบไม่เห็นภาพเลยค่ะ
ได้ยินแต่หนูช่วยเปิดไฟหน่อย บ้านไฟดับเหรอ
แป๊บนึงนะคะหนู หนูนอนหนูนอนแล้วค่ะแต่ว่าหนูปิดไฟแล้วแป๊บนึงนะคะหนูมีดีอาร์ดิงหนูมีดีอาร์ดิงค่ะ
ปิดไฟ
พี่จะรอหนูพี่จะรอหนูเพราะว่า
ค่ะ
หนูเป็นคนที่มือไปโดนจริงๆมือพี่ไปโดนจริงๆ
หนูตกใจเหมือนกันค่ะ
เออแต่พี่ตกใจกว่าที่มาเจอหนูปิดไฟ
อันนี้ ไฟอยู่ใช่ไหม
แต่ว่าหนูไม่เห็นพี่กั๊กเลยค่ะตอนนี้
เราเปิดตอนเปิด
หนูเป็นพี่กั๊บเลย หนูนี่หนูเปิดไฟยังลูก
อันนี้กำลังทำอะไรอยู่คะกำลังดิวกับแม่เหรอคะหรือว่ายังไง
พี่คะพี่
ฮะ
อะไรนะคะ
ไปแล้ว
ว่าไงนะ
ตื่นตื่นตื่นเต้นมากเลย
ได้ได้ยินไหมคะ เอาไปแล้ว
โอ้
แสดงว่าน้องน่าจะมีปัญหาแหละ
เดาว่าน้องกดเล่น
อุตส่าห์พี่ต้นหอมอุตส่าห์สุ่มโดน
อ๋อ
ใช่
ขออีกคนนึงนะน้องคนนึง
ไม่เป็นไรมาแม่คนใหม่
แตะหนึ่งทีแตะหนึ่งที โอเค แตะหนึ่งที คุณเนยจะสามารถแคปได้ใช่ไหม อุ้ย
นี่ไง กล้วยถังกำลังหม้อเต็มเลยค่ะชอบมากเป็นการไลฟ์เป็นครอบครัว
อุ๊ย
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะเกี่ยวหมูกระทะก่อน
อยู่กันกี่คนคะอยู่กันกี่คนคะ
หมูเยอะมากเลย
ขอดูหมูกระทะหน่อย
อุ๊ย กินหมูกระทะกันอยู่
ใช่ค่ะ
ระวังหมูกระทะติดคอค่ะใจเย็นค่ะหายใจก่อน
เดี๋ยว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 
อ๋อมีดีอาร์ดิงค่ะ
เอ้ย
เฮ้ยอุ้ยทำไม เลิก คุณชื่ออะไรอ่ะ
คุณนึกว่าไม่ได้แล้วเมื่อกี้บอกว่าสายสุดท้ายแล้วก็เลยแบบอ่ะส่งเขาไป
เฮ้ยเอาจริงๆแล้วคนนี้คือคนที่แบบโชคดีที่สุดนะ
จ้ะ
เพราะว่าใครจะคิดว่าคนนั้นจะแบบ มีเด็กออกไป
ไป
โอ้
คะชื่ออะไรคะ
ชื่อไหนค่ะ
คุณไนท์
เออ
nice nice โอเค
ใช่ค่ะ
ไนท์เสียงดังมาก
ค่ะ
และนายตั้งใจฟังคำถามดีๆนะ
อ๋อ คนเบาๆค่ะเบาๆ โอเคค่ะ
อย่าอย่าอ่ะก่อนก่อนก่อนจะฟังคำถาม
โอ้ยอย่าคำถามยากนะคะ
มีอะไรอยากจะพูดกับกัฟมีอะไรอยากจะพูดกับกัฟ
ก็ให้กับดูแลตัวเองค่ะแล้วก็จะคอยติดตามผลงานกราฟตลอดไปค่ะ
ขอบคุณมาก
คุณไนท์ค่ะ
นี่บ้านบ้านใครเนี่ยหม้อเยอะมาก
ค่ะ
ฟ้าขอเพิ่มกติกาหน่อยขอเพิ่มกติกาหน่อย
ขอมา ค่ะ
ระหว่างที่รอฟังคำถามครับ ให้คีบหมูกระทะมาทานให้พวกเราดูด้วยได้ไหมคะ
ให้คีบหมูกระทะเหรอคะอ๋อได้
ใช่ค่ะเพราะฟ้าอยาก
เออ
ได้ได้
ด้วยฟ้าอยากกินแบบกินเป็นเพื่อนด้วยอะค่ะคุณไนท์เพราะฟ้าอยากกิน
อ๋อนี่ค่ะนี่ค่ะ
แต่ แต่ขอให้คีบเป็นหมูดิบมาค่ะ
อ่ะระหว่างนี้น้องกัฟค่ะ
หมูดิบเลยเหรอคะ
น้องหนูว่างั้นนี้เลยอ่ะไหนๆคีบหมูอ่ะ
ค่ะ
พี่ขอดูน้ำจิ้มหน่อยได้ไหมร้านนี้มันเป็นไงอ่ะ
น้ำจิ้มเหรอคะอ๋อ
เด็ดอยู่ที่น้ำจิ้ม
อันนี้ทำเองค่ะ
น้ำจิ้มทำเอง
โอ้โห
โอ้ยซีฟู้ดอ่ะ
เป็นแบบ ใช่ซี
แก
เปรี้ยวปาก
ฟู้ดอะคุณน้ำลายไหลแล้วอะ
ทานด้วยกันไหมคะ
อยากแล้วอะ
อยู่จังหวัดอะไรเนี่ย
เอออยู่กรุงเทพค่ะ
อืม อ่ะพี่กัฟ เดี๋ยวเราจะรอฟังคำถามจากพี่กัฟ
เอาวะ
อุ้ยนี่อันอันนี้คือน้ำตาไหลเพราะว่าเผ็ดหรือว่าดีใจคะ
อ๋อดีใจค่ะไม่เคยได้เลย
<laughs>
บุญแต้มบุญน่าจะหมดแล้ว
อ๋อ ไนท์ ไนท์ทำงานอะไรอ่ะ
อ๋อเป็นคุณครูค่ะ
อืม
คุณครูเหรอคะสอนที่โรงเรียนอะไรคะ
ใช่ อ่าสอนอยู่เออไม่บอกได้ไหมคะ
สสอนวิชา
เออ
ไหม
สอนพละศึกษาค่ะ
อุ้ยพละศึกษา
ใช่ค่ะ
อย่างอย่างอย่างฟ้ากับพี่หอม
ถ้าเราอยากผอมต้องทำยังไงคุณครู
อะไรนะคะ
ถ้าเราอยากผอมต้องทำยังไงคุณครู
ถ้าอยากผอมเหรอคะก็ปกติก็ทานข้าวปกติเนี่ยแหละค่ะเพียงแต่ว่าก็หมั่นออกกำลังกายแล้วก็ลดอาหารที่เป็นพวกน้ำตาลเนี่ยค่ะ
คือคุณไนท์
พวกไขมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในขณะที่คุณไนท์อ่ะสอนภาระใช่ไหมคะแต่หนูกับพี่หอมอะเราเป็นภาระที่ไม่ต้องมีใครมาสอนเลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะพี่กาพี่กาถามคำถาม
คุณกับแล้ว
อย่ายากนะคะ
ผมถามเกี่ยวกับ ดีอาร์ดริงแล้ว
ค่ะ
ถาม ดีอาร์ดริง ขวดหนึ่งราคาเท่าไหร่ครับผม
สิบแปดบาทค่ะ
โอ้โห
โอ้ย
ไม่ต้องคิด
เพิ่งจอดรถแวะซื้อมาก่อนเข้ามาทันหมูกระทะนี่แหละ
เฮ้ยเขาโชคดีมากเลยนะคนไหนอ่ะโอ
นึกว่าไม่ทันขอบคุณมาก
้ คุณไนท์คุณไนท์ติดต่อไปที่ ไอ จี ดี อาร์ ดี นะบอกชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์นะ
ได้ค่ะ
ไปอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเพิ่งไนท์อย่าเพิ่งวางเลย อ่ะไหนๆเป็นของสุดท้ายแล้วของรางวัลกับเฉลยเลยว่าของรางวัลที่
ค่ะ
คืออะไร
พิเศษสุดนะคะสำหรับคนที่ถือ ดี อาร์ ดี และตอบคำถามได้ จะได้รับอะไรคะกับ
รับอะไรนะ
เดี๋ยวนะ
คิดไง
ครับอย่าแกล้ง
คลิปวิดีโอใช่ไหมครับผม
แคปหน้าจอ
เออ
ใช่ครับ รับคลิปวิดีโอ
น้องกัฟจะอัดคลิปนะคะส่งให้คุณโดยเฉพาะเลยแล้วก็ พูดถึงคุณด้วย
แสดงว่าพูดชื่อเฉพาะเจาะจงเป็น exclusive หนึ่งคนหนึ่งคลิป
เฉพาะเลยว่าคลิปนี้ให้ไหน
เลิศ
โอ้
เลิศ
ดีดีใจมาก
ดูดีใจมากเลยค่ะ
พี่ไนท์พี่ไนท์ไฟอยากให้พี่ไนท์อ่ะแสดงอาการดีใจด้วยการเดินไปคว่ำหมูกระทะทั้งวงได้ไหมคะ
ค่ะ
เอ้ยไม่
โอ้เก่งเก่งว่าทั้งวงน่าจะ
เอาล่ะคะล่ะ
พี่
อ่ะอยากบอกอะไรน้องกัฟก่อนจากกัน
ก็รักน้องกัฟนะคะแล้วก็ติดตามผลงานตลอดเลยแล้วก็อะไรแบบว่างๆก็อยากให้ ดูแลสุขภาพตัวเองเยอะๆแล้วก็คิดถึงนะคะแฟนคลับทุกคนคิดถึงน้องกัฟเสมอเลยค่ะ
เคยมีโอกาสได้เจอตัวจริงไหมคะ
เคยค่ะเอ่อที่มาเซ็นทรัลลาดพร้าวอะค่ะเพราะว่าไปทัศนศึกษามาก็ต้องวิ่งกลับมาดูกัฟที่เซ็นทรัลด้วย
อุ้ย
อ่า
ใช่ใช่ค่ะตอนมามาไม่ทันตอนขึ้นเพลงแรกค่ะก็หาที่อยู่แบบได้อยู่ไกลๆค่ะแบบมองได้เห็นแบบไกลๆเฉยๆค่ะ
ค่ะก็ อืมน่ารักมากขอบคุณคุณไนท์นะ
ขอบคุณค่ะ
ดูแล
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
บ๊ายบายกดขอให้หอมหน่อย
บ๊ายบายค่ะ
เรียบร้อย
โอเค เราขอบคุณน้องกัฟมากๆอยากให้น้องกัฟตอนนี้มีผลงานอะไรที่เราจะให้ติดตามได้บ้าง
แล้วเรา ขอบคุณ
ตอนนี้เหรอครับก็ น่าจะเป็น โอ้ช่วงนี้ ก่อนด้วยกันนะ ก็จะมีเป็น
ช่วงนี้แบบพักงานยาวๆเนาะ
ก็เดี๋ยวจะจะมีอาจจะมีเพลงครับเพลงนี้น่าจะมีแน่ครับแต่ว่าก็รอ ก่อนครับเพราะว่าเราถ่าย เอ็ม วี
อืม อ๋อ
ตอนเหมือนกันครับตอนนี้ก็มีแล้วในเรื่องนึงครับ
อืม
เวิร์กช็อป fitting อะไรพวกนี้อยู่เอ่อน่า
อืม
คิดว่าน่าจะได้เปิดกล้องเร็วๆนี้ครับผม
อืม อยู่ในขั้นตอนการเตรียมการ
เอ่อ ของช่องสามป่ะ
ใช่ครับ แต่ว่ายังพูดเยอะไม่ได้เหมือน
แล้ว
เออแม่แต่
แต่เดี๋ยวเราเจอกันนะเรื่องเนี้ย
กันหนอก
เดี๋ยวเรื่องนี้เราเจอกันนะครับ
ไอ้นะครับ
เดี๋ยวเรื่องนี้เราเจอกัน
เอาเจอเหรอครับ
ใช่ใช่ใช่
เอาแล้วผมยังไม่รู้พี่คนอื่นเลยว่ามีใครบ้างครับ
ก็เขาบอกพี่มาว่าพระเอกนางเอกเป็นใครไงพี่ก็เลยรู้
อ๋อโอเคครับพี่
เดี๋ยวเราเจอกันนะ ขอบคุณ ขอบคุณน้องกราฟนะขอบคุณน้องกราฟกราฟค่ะพูดถึงดีอาร์ดิ้งหน่อยเร็ว